อีกเรื่องหนึ่งที่ยังคงเป็นเรื่องที่ค้างคาใจของใครหลาย ๆ คนก็คือเรื่องของคุณน็อตกองสลากพลัสว่าเขาจะไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรือไม่อย่างไรนะคะ
ครับ อืม
โดยศาลอาญาตอนนี้ยังไม่ออกหมายจับคุณน็อตกองสลากพลัสนะคะ ถึงแม้ว่า ดี เอส ไอ จะยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับในคดีร่วมกันฟอกเงิน ทั้งหมด สามสิบเก้า เส้นทางการเงินที่โอนไปแล้วรวมกว่า หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านบาท ขณะที่คดีรับโอนเงิน ห้าสิบสาม ล้านบาทเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเตรียมสรุปสำนวนส่งอัยการให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้าการสอบสวนคดีที่นายพันธวัฒน์ผู้บริหารบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเจ้าของแพลตฟอร์มกองสลากพลัสที่ถูกคดียาเสพติด กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงิน และร่วมกันจัดหาให้เล่นพนันออนไลน์โดยผู้สื่อข่าวนะคะได้รายงานว่าคดีของคุณน็อตเนี่ยทางพนักงานสอบสวนแยกออกเป็นสองคดีนะคะ คดีแรกก็เป็นเรื่องของการโอนเงิน ห้าสิบสาม ล้านบาท ซึ่งก็มีการเรียกคุณน็อตมารับทราบข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยแล้ว และทางคุณน็อตเองก็เขาก็ให้ทนายความนำหลักฐานเส้นทางการเงินมาชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นการรับโอนมาจากบุคคลคนหนึ่ง แต่อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะโดยคุณน็อตอ้างว่าเป็นเงินของผู้ร่วมธุรกิจที่ได้นำไปขึ้นเงินรางวัลสลาก แล้วก็นำมาใช้จ่ายในเรื่องของธุรกิจ แต่ทางพนักงานสอบสวนเองเนี่ยเขาเห็นว่าเป็นการอำพรางการได้มาของทรัพย์สิน เนื่องจากตามสถานะการเงินของบุคคลกลุ่มนี้ก็พบว่ามีเงินอยู่หลายร้อยล้านบาทอยู่แล้ว แต่เป็นเพียงการสร้างหลักฐานการได้มาของเงินแต่ละก้อนเท่านั้นเองค่ะ
ครับ คราวนี้สำหรับคดีนี้ทางพนักงานสอบสวนเขาก็เตรียมสรุปสำนวนนะครับ เพื่อที่จะส่งให้อัยการพิจารณาภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับ ซึ่งเวลานี้ก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องให้มากที่สุดนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณน็อตที่มีมากถึง สามสิบเก้า เส้นเงินเนี่ยนะครับ ที่รวมแล้วเป็นเงินกว่า หนึ่งพันเก้าสิบ ล้านบาท พนักงานสอบสวนก็ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อที่จะออกหมายจับคุณน็อตตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ถ้าติดตามข่าวกันมานะครับ แต่ว่าตอนนั้นจนถึงตอนนี้ศาลก็ยกคำร้องไปยังไม่มีการออกหมายจับคุณน็อตกองสลากพลัสนะครับ
และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการส่งหนังสือไปยังธนาคารเพื่อเป็นการขออายัดเงินในบัญชีของคุณน็อต แปด บัญชี ตอนนี้ธนาคารก็มีคำสั่งอายัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีคำสั่งอายัดทรัพย์สิน แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่จดทะเบียนในนามของคุณน็อตและบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ที่ได้มาระหว่าง หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ตรงนี้อายัดไว้หมดแล้วนะคะ โดยคุณน็อตก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ